สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะมาเจอกับเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เพลงก็จะไปต่อขนตานะ วันนี้เป็น vlog ไปต่อขนตากันทุกคน เพราะว่าดูสิตอนนี้ฉันไม่มีขนตาแล้วนะคะ อันเก่ามันหลุดไปหมดแล้ว วันนี้เราก็จะไปต่อแบบใหม่แบบจึ้งแบบปังนะคะ ทุกคนไปไปกันเลย วันนี้เราก็มาทำที่เกสรวิลเลจนะคะ ร้านชบา Nail and Spa ทุกคน กำลังเดินหาร้านอยู่นะคะ อันนี้ชั้นอะไร คือร้านเขาจะอยู่ที่ชั้น L นะทุกคน ชบา Nail and Spa นะคะ
การมาก็มาไม่ยากนะคะ มาที่ตึกเกสรเลยนะคะ ตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ลงมาชั้นล่างนะ ก็จะเจอชบานี่ค่ะ ถึงร้านเรียบร้อยแล้วมาง่ายมากๆเลย ก็เข้าไปกันเลยค่ะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เพลงก็ถึงชบา Nail and Spa นะคะ ทุกคน ก็ เตรียมตัวต่อขนตากัน เพราะว่ารอบแรกมันหลุดออกไปหมดเลยนะ ตอนนี้เราอยากต่อใหม่มาก ก็เดี๋ยวทำประวัติก่อน
เขามีทรงขนตาให้เลือกเยอะมากนะคะ ว่าแบบเออใครชอบแบบไหนอะไรยังไง แล้วก็พี่ๆเขาก็จะมาช่วยแนะนำด้วย นี่นะคะ มีแต่ทรงสวยๆทั้งนั้นเลย
ทุกคนเพลงเลือกทำเป็นแบบนี้นะคะนี่
ใช่ค่ะ
เราจะเริ่มขึ้นเคียงกันแล้วนะคะ ทุกคนไปต่อขนตากัน เตรียมตัวนะคะทุกคน นี่ เราก็จะมีขนตากันแล้ว
จะบอกว่าต่อขนตาที่นี่นะคะ คือสบายมาก นอนสบายแล้วพี่เขาก็คือทำไม่แรงทำแบบปกติเลยทุกคน คือรู้สึกว่ามันเป็นการแบบต่อขนตาที่มันไม่นานนะมันแป๊บเดียวแล้วมันก็เสร็จตื่นขึ้นมาก็จึ้งแล้วก็สวยมาก เขาดูแลดีมากนะคะที่นี่ มีทรงขนตาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ เพลงเลือกเป็นทรงนี้มาแล้วรู้สึกว่าแบบเออชอบเข้ากับหน้ามาก
ทุกคนต่อเสร็จแล้ว ตาหวานมาก เสร็จแล้วทุกคนดู มีความแบบ จึ้งมากแล้วก็ตาหวานมาก เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอกลับก่อน นี่สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนเพลงมาทำที่ชบานะคะชบา Nail and Spa นี่ดีงามมากแบบพิกัดเลยนะคะ ขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ แนะนำมากทุกคนต่อสวยมากแล้วก็พี่เขาแนะนำดีมากบอกเลย